ถ้าเด่นเกินไปเก่งเกินไปฉลาดผิดทีเนี่ยเฮาอาจสิตกเป็นเป้าหมายได้ครับ สวัสดีครับคนดินแดง 32 ครับ มื้อนี้เดี๋ยวมีเรื่องมาเล่าให้พี่น้องฟังครับมีเรื่องมาคุยกันกับพี่น้องนะครับเนาะ มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความฉลาดของเฮาครับ ซึ่งความฉลาดนี่จริงๆก็เป็นสิ่งที่ดีครับ แต่ว่าเฮาก็ต้องมีการควบคุมและก็ใช้ความฉลาดของเฮาเนี่ยให้ถูกกับสถานการณ์ นะครับ ถ้าเด่นเกินไปเก่งเกินไปฉลาดผิดทีเนี่ยเฮาอากาศสิตกเป็นเป้าหมายได้ครับ ครับเพราะว่าเมื่อถึงจุดนี้คนดินแดงก็สิอิงเขาไปฮอดวรรณกรรมสามก๊กเนาะครับเนาะก็สิเจาะไปที่ตัวละครโจโฉครับ จะคาดว่าพี่น้องหลายๆคนนะครับก็สิฮู้จักวรรณกรรมสามก๊กแล้วก็อาจสิเคยเบิ่งทางโทรทัศน์นะครับล่าสุดกับสามก๊ก 2010 เนาะครับเนาะโจโฉเนี่ย นะครับเจ้าของคำเว้าที่บอกว่า ยอมทรยศคนทั้งโลกแต่จะไม่ยอมให้ใครแม้เพียงคนเดียวมาทรยศเขา นี่แหละครับ คนนี้แหละครับที่สิเว้าถึงแต่ความฉลาดบ่ได้ฆ่าโจโฉครับแต่เป็นลูกชายโจโฉครับ คือโจโฉเนี่ยตามวรรณกรรมนี่มีลูกอยู่5คนเนาะครับเนาะ จะเป็นลูกผู้ชายเบิดทั้ง5คนเลยคนโตคนใหญ่สุดเนี่ยชื่อโจงั่งครับเป็นลูกของโจโฉครับแม่นางเลาซี่นะครับส่วนอีก4คนที่เหลือเนี่ยต่างแม่ครับต่างแม่แต่พ่อเดียวกันก็คือโจโฉ ก็สิมีโจผีโจเจียงโจซิดแล้วก็โจฉองเนาะครับเนาะ ซึ่งลูกชายคนโตโจงั่งเนี่ย ไปก่อนมูแล้วครับสวัสดีก่อนมูครับพี่น้อง ตายตั้งแต่ตอนที่โจโฉยกทัพไปตีเตียวซิ่วครับ มันก็สิเหลือโจผีแล้วครับบัดนี้ที่ถือว่าตอนนี้ก็เป็นลูกชายคนโต ผู้ที่สิครองอำนาจต่อไปจากโจโฉก็ต้องเป็นโจผีถ้าตามธรรมเนียมนะครับ บ่ว่าสิเป็นจีนเป็นไทยเป็นพม่านะครับก็สิมีมหาอุปราชที่สิขึ้นเป็นใหญ่แทน เมื่อคนที่เป็นพ่อตายไปนะครับ ก็อย่างที่ฮู้กันครับก็แน่นอนครับว่าหลังจากที่โจโฉตายไปก็เป็นโจผีขึ้นมาครองก๊กวุยแทนนะครับเป็นผู้นำก๊กวุยแล้วก็สถาปนาตัวเองเป็นฮ่องเต้นะครับ แต่ว่าเส้นทางของโจผีเนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับพี่น้อง ที่บอกว่าบ่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนี่เพราะว่าทรงของโจโฉแล้วจริงๆเนี่ย โจโฉบ่ได้มักโจผีเท่าไหร่ครับถ้าเบิ่งตามทรงแล้วโจโฉนี่สิฮักลูกชายคนน้อยหลายที่สุดครับแล้วก็สิเอ็นดูหลายที่สุดก็คือโจฉองครับ คือในบรรดาพี่น้อง4คนเนี่ย นะครับโจผีเนี่ย ก็เป็นพี่คนโตนะครับของลุ่มแม่น้ำเปลี่ยนสีก็มีความสามารถอยู่ระดับหนึ่งครับ ส่วนโจเจียงนะครับโจเจียงเนี่ยก็สิเก่งทางการทหาร นะครับเก่งทางการรบการทหารการใช้อาวุธส่วนโจซิดเนี่ยโจซิดนี่สิเป็น หนุ่มเจ้าสำราญจังหน่อยครับ อาร์ติสครับศิลปิน มักทางแต่งกวีสุรานารีนี่มาทางนี้เบิดครับนี่คือโจซิด แต่ส่วนโจชองครับโจชองเนี่ย ในขณะที่เรื่องนี้เกิดขึ้นโจชองอายุแค่10 ขวบครับแต่มีสติปัญญาและก็ความเฉลียวฉลาดนี่เกินโตเหลือเกิน ซึ่งก็ต้องย้อนกลับไปตอนที่โจโฉแตกทัพเรือครับแพ้งอกกมานะครับจากการเสี่ยมของขงเบ้งครับเสี่ยมให้งอกกลบกับโจโฉนะครับและขงเบ้งก็เรียกล่มมานะครับฝ่ายงอกกกับเผาทัพเรือโจโฉครับนี่ ลาบคาบครับแพ้แบบลาบคาบ นะครับได้หนีกลับมาตอนนั้นแหละครับคือจุดเริ่มต้น นะหลังจากที่โจโฉแตกทัพเรือนะครับ ก็ มีทหารจากหลักแสนเนี่ยเหลือแค่27คนครับก็มีแต่แม่ทัพนายกองที่เป็นคู่ใจนะครับ โจโฉกับทหารที่เหลือแค่บ่กี่สิบคนก็ ค่อยๆถอยกลับมาครับถอยกลับมาหนีกลับมาเพื่อที่จะกลับฮูโต แต่ในระหว่างทางนั้นครับซุนฮกก็ส่งข่าวมาให้กับโจโฉครับบัดนี้ ส่งจดหมายหน่อยมาแล้วครับบอกว่า แย่แล้วเด้อเจ้านายเด้อ ตอนนี้แย่แล้วครับทหารม้าเสเหลียงครับทหารม้าแห่งเสเหลียงนะครับ ม้าเท้งกับหันซุยเนี่ยได้ข่าวว่าโจโฉแพ้มาจากทางพุ่น ซ้ำครับสีซ้ำครับบัดนี้ ซุนฮกเลยส่งสารมาให้โจโฉครับ โจโฉก็บ่อยากให้ลูกน้องที่ ตามมาที่เหลืออยู่แค่20กว่าคนนี่แห่งตกใจนะครับเพราะว่าเพิ่งผ่านเหตุการณ์เลวร้ายมา โจโฉก็บอกลูกน้องที่ติดตามมาครับว่า เดี๋ยวโจโฉเนี่ยสิฟ้าวกลับฮูโตเมียของโจโฉเนี่ยได้คลอดลูกนะครับได้ลูกเอาง่ายๆสิกลับไปเบิ่งเด็กน้อยมาต่อไปครับ อันนี้คือสิ่งที่โจโฉบอกนะครับบอกเข้าทู่ว่าเดี๋ยวสิกลับไปก่อนแล้วอีก3 มื้อเนี่ย ค่อยพากำลังที่เหลือกลับตามไป ที่เฮ็ดจังสีเพราะว่าโจโฉนี่บ่ต้องการให้ลูกน้องนี่ เสียขวัญไปมากกว่านี้เพราะว่าเสียขวัญจากการถือเผาทัพเรือมาแล้ว มาเจอทัพใหญ่อีกก็สิไปกันใหญ่นะครับก็เลยว่าบ่อยากให้พวกแม่ทัพในกองเนี่ยตกใจโจโฉก็เลยบอกจังสีไปครับ บ้านนี้โจโฉก็เลยวางแผนกับซุนฮกครับพี่น้อง เพราะว่าโจโฉอ่านเกมแล้วครับว่ามาเทงกับหันซุยนี่ถึงแม้สิเก่งการรบถึงหลังมากก็จริง แต่ขาดการวิเคราะห์คิดวิเคราะห์แยกแยะครับพี่น้อง ก็คือเอาง่ายๆเป็นคนที่ไร้สติปัญญานะครับเก่งแต่รบอย่างเดียว ก็เลยบอกกลับไปที่ซุนฮกว่า ให้เอาบรรดาขุนนางในเมืองที่มีทั้งเบิดนะครับ ให้จัดพิธีต้อนรับให้ยิ่งใหญ่นะครับทางประตูทางทิศใต้ ให้ซุนฮกประกาศเลยให้บอกขุนนางทั้งเบิดนะครับแล้วก็พวกข้าราชบริพารอหย่างต่างๆเนี่ย ให้ไปจัดงานให้เกลิกให้เตรียมรับโจโฉ ทางประตูทางทิศใต้ โดยที่จะไปถึงวันพรุ่งนี้ โจโฉบอกไปอย่างสั้นนะครับพ่อซุนฮกได้รับสารมาจากโจโฉนี่อ่านเบิ่งก็เข้าใจแล้วครับเขาฮ้องว่าผีเห็นผีครับซุนฮกฮู้แล้วครับว่าโจโฉบ่มานะครับซุนฮกคาดการไว้เลยครับว่าอีก4 มื้อโจโฉถึงสิมาถึงแต่ตรงนี้เป็นกลลวง มาเท่งและหันซุยเท่านั้นซุนฮกก็สั่งการไปครับแต่ในขณะที่สั่งการไปนี่เองครับโจผีมาได้ยินครับบัดนี้ โจผีก็ถามซุนฮกครับว่าอ้าวพรุ่งนี้ ท่านพ่อจะมาถึงแล้วใช่ไหมซุนฮกก็บอกว่า บ่แมนดอกมันเป็นแค่กลลวงมาเทงและหันซุยจริงๆแล้วเนี่ย มืออื่นเนี่ยให้เฉพาะพวกขุนนางไปก็ได้โจผีนี่บ่ต้องไปเพราะว่าจริงๆแล้วโจโฉยังบ่กลับมาดอกเพิ่นสิกลับมาอีกใน4 มื้อ แต่โจผีเนี่ยบอกว่าบ่เป็นหยังถึงสิเป็นกลลวงโจกะสิออกไปยืนต้อนรับ รอรับนะครับรอรับโจโฉ ที่นี้ว่าอ่านเกมครับว่าเป็นหยังโจผีจึงเฮงสั้น นะครับ ที่โจผีจังสันเนี่ยแน่นอนว่าโจผีฮู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าพอบ่ได้มาครับมือ แต่สิไปยืนกับพวกขุนนางต่างๆที่จังสันมองง่ายๆก็คือสร้างภาพครับสร้างสถานการณ์ขึ้นมาสร้างภาพขึ้นมาเพื่อให้ขุนนางที่ไปยืนเฝ้าน้ำโจผีนี่เห็นว่าโตโจผีเนี่ย เป็นผู้ที่มีความกตัญญูนะครับแล้วก็ฮักในโตโจโฉหลายมีความจงรักภักดีกับโจโฉมากเพื่อที่เป็นฐานเสียงของ ตัวเองในมือต่อไป ซึ่งเหตุการณ์ก็เป็นอย่างที่ซุนฮกคาดการณ์อีหลีครับ โจโฉบ่ได้มามือแน่นอนครับ4 มื้อครับอีก4 วันโจโฉถึงจะมานะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยโจผีเองนะครับ จริงๆก็ไม่แม่นโจผีครับลูกไส้ทั้ง4 คนเนี่ยก็ไปยืนรับตั้งแต่มือแรกนะครับตั้งแต่มือแรก แต่ว่าแต่ละคนที่ไปเนี่ยก็หมายความว่าอาจสีไปยืนทาตั้งแต่เช้าฮอดจักบ่าย4 โมงแรกก็กลับแล้วนะครับประมาณนั้นแต่โจผีนี่บอครับโจผีนี่บางมือยืนฮอด4-5 ทุ่มเที่ยงคืนบางมือยืนฮอดเช้าครับเป็นเวลา3 วัน 3 คืนครับอยู่ประตูทางทิศใต้ เอาง่ายๆว่าถ้าผู้ใดเห็นภาพนั่นก็ต้องโอ้ ต้องนับถือโจผีครับต้องโอ้นี่สุดยอดเลยนี่แหละคือคนที่สิขึ้นเป็น ผู้นำก๊กวุยคนต่อไป นะครับหลายคนก็สิขึ้นจังสั้น และแล้วโจโฉก็กลับมาถึงฮู้โตครับ ทั้งด้านประตูด้านทิศใต้ที่ว่ามีขุนนางและกับพวกข้าราชบริพารเนี่ยไปตั้งจัดงานกระเลิกเนี่ยก็มีรถมาของแลนเขามาอีหลีครับคือจังหวัดโจโฉกลับมาทางประตูนั่นแหละครับ พอรถมาแลนเขามาฮอดตูเมืองครับ มือลอบสังหารนะครับที่มาเทงกับหันซุยมาเนี่ยกันยิงธนูใส่ครับวันนี้ยิงใส่ปั๊บ ดอกเดียวตายครับพี่น้อง ตกรถมาลงมาบอแมนโจโฉครับ แต่เป็นโตปลอม นะครับโตจริงของโจโฉครับไปเข้าอีกประตูหนึ่งที่บ่มีคนคาดคิด นะครับแต่มีคนหนึ่งครับที่อ่านเกมขาดแล้วไปถ่ายอยู่ประตูนั่นครับ ก็คือโจฉองครับ ลูกชายคนน้อยของโจโฉ อายุ10 ขวบไปถ่ายอยู่ประตูนั้นผู้เดียว โจโฉเห็นนี่โอ้ดีใจหลายครับเห็นลูกหลาครับบัดนี้ โอ้ยและแข่งเห็นลูกหลาคาดการณ์สิแห้งคักครับบัดนี้ โจโฉก็ได้บอกว่าให้คนไปตามลูกชายอีก3คนที่เหลือเนี่ย เขามา โจผีโจเจียงโจซิดกะแลนนาเลิกลักเลิกลักเลิกลักเขามาครับ ภาพที่โจผีเห็นตอนแรกเห็นโจโฉอยู่กับโจฉองอยู่แล้วครับพอมาถึงปุ๊บเนี่ยซุนฮกกับฟ้าวรายงานเลยครับรายงานกับโจโฉว่าโจผีลูกชายคนโตของโจโฉเนี่ย ลูกชายคนโตตอนนี้นี่ ไปยืนทาโจโฉนี่ทุกมือหอดคำหอดหมื่นบางมือยืนหอดเศร้า นะครับ เป็นเวลา3 มื้อ 3 คืนติดต่อกันเนี่ย แทนที่โจโฉที่แสดงความเอ็นดูนะครับหรือว่าสิมีคำชื่นชมให้โจผีนี่บอครับกลับเป็นสายตาเย็นชานะครับคือยังไม่ได้สนใจอย่างนี้แหละครับโอ้ถ้าเฮาเป็นโจผีเฮาก็สิน้อยใจนะครับเฮาอุตส่าห์ตั้งใจเฮ็ดขนาดนี้แต่บ่มีหยังเกิดขึ้นเลย โจโฉกลับไปตั้งคำถามครับกับโจฉองว่าทำไมลูกฉองถึงรู้ว่าพ่อจะกลับมาทางนี้ เอาละครับบาดนี้ก็ได้ที่แล้วครับโจฉองโซ่เลยครับบาดนี้ตอบเป็น step step เลยครับ มาแบบถูกใจโจโฉเป็นอย่างยิ่งครับคำตอบของโจฉองนี่ก็ประมาณว่าท่านพ่อเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดนะครับเป็นผู้ที่มองการไกลการที่จะให้ขุนนางไปรอรับทางทิศใต้เป็นแค่กลลวงตบตาทหารเสเหลียง นะครับ ท่านพ่อไม่มาทางนั้นแน่นอนเพราะถ้ามาทางนั้นก็ต้องโดนลอบสังหารเพราะขนาดโจฉองรู้แล้วทหารเสเหลียงจะไม่รู้ได้ยังไง นะครับโจฉองตอบไปสินะครับแล้วอีกอย่างถ้ามาประตูด้านนี้ท่านพ่อก็จะได้ตรวจตาบ้านเมืองได้ตรวจราชการไปในตัว เป็นฉากๆไปซึ่งถูกต้องถูกใจโจโฉเป็นอย่างยิ่งครับโจโฉก็เลยชมโจฉองต่อหน้าสามพี่น้องเลยครับบาดนี้ นะครับ แล้วก็กลับไปตั้งคำถามกับสามพี่น้องนะครับบาดนี้ว่า แล้วไอ้ผู้ร้ายที่ยิงธนูมา ที่คิดสิฆ่าโจโฉเนี่ยถึงแม้สิฆ่าตัวปลอมก็สร้างมือสังหารเสเหลียงนั่นจับได้บ่ซั่น แต่ละคนก็ส่ายหน้าครับโจผีก็มาเลยจับไม่ได้ครับตอนนั้นมันวุ่นวายในช่วงโกลาหลมือลอบสังหารเลยถือโอกาสหลบหนีไปก็ตอบไปนะครับตอบไปแบบเจือนๆครับโจโฉครับคือเบิงเอ็นตาแล้วประมาณบ่ได้เรื่องบ่ได้เล่าประมาณนั่นแหละครับ แล้วก็เลยโจโฉก็ตั้งคำถามกลับไปอีกครับว่าลูก3คนนี่สิจังได สิเฮ็ดจังไดถึงสิจับโจรได้ หรือจะทำยังไงดีกับไอ้โจรคนนี้ โจซิดกับโจเจียงก็ซอยกันคิดครับบอกว่าเราต้องล้อมปิดประตูเมืองนะครับประตูเมืองชั้นนอกชั้นใน แล้วก็ส่งคนส่งทหารออกไปตามหานะครับตามจับนำบ้านในรัศมีนี่จังไหนก็บ่รอด นะครับก็วางแผนไปพอฟังโจซิดโจเจียงแล้วโจโฉก็หันมาหาครับบัดนี้หันมาหาโจผีแล้วถามโจผีว่าเสียจังไดโตเสียจังไดว่าซั่นโจผีก็บอกว่า น้องสิทธิ์กับน้องเจียงบอกมาแล้วคงจะเป็นตามนั้นดีที่สุด โจโฉก็ยิ้มแย่ๆครับบัดนี้พอหันกลับมาหาลูกชายหล่าครับลูกชายก็โปรดแล้วโจฉองจะทำยังไง โจฉองกลับตอบบอกคือกับพี่น้อง3คนนั้นเลยครับพี่น้อง โจฉองบอกว่า ไม่ต้องไปทำอะไรปล่อยกลับไปดีกว่า เพราะว่าอย่างครับโจฉองบอกว่าปล่อยกลับไปเนี่ยเขาจะได้รู้ให้ไอ้มือลอบสังหารเขาเนี่ยกลับไปที่เสเหลียงแล้วไปรายงานมาเทกับสันซุย นะครับว่ายังมีแผนการยังมีทหารยังมีกลยุทธ์ที่แยบยลอยู่บ่แม่นว่าสิเขามาตีได้ง่ายๆโจฉองตอบแบบนั้นครับเอาอีกแล้วครับถือใจโจโฉอีกแล้วครับ โอ้สามพี่น้องนั่นหน้าม่านเลยครับบัดนี้ แห่งโจผีนี่สายตานี่ชิงเลยครับสายตานี่ ถือแย่งสิ้นครับพี่น้องบ่พอใจครับโจผีนี่ในใจสิบ่พอใจหลาย แล้วมาถึงจุดเด็ดครับจุดเด็ดจุดไคลแม็กครับจุดไคลแม็กที่เฮ็ดให้โจผีนี่ตัดสินใจต้องจัดการครับโจฉองครับ คือคนที่มาครับโจโฉครับพอแตกทัพเรือแล้วเนี่ย ที่บอกว่าโจโฉเหลือจากทหาร200,000กับสีเหลือแม่ทัพในกองคู่ใจโยมัน20กว่าคนเนี่ย แต่ในขณะกลับมาโจโฉได้กุนซื่อผู้หนึ่งกลับมาครับ นะครับกุนซือคนนี้คือสุมาอี้ครับสุมาอี้นะ ซึ่งในวรรณกรรมสามก๊กเนี่ยคนที่เขายกย่องอีหลีนะครับก็สิมีขงเบ้งนะครับมีขงเบ้งมีสุมาอี้ แล้วก็มีกุยแก แล้วก็บางท่องนะครับ คือประมาณว่า4คนนี่คือ4จตุรเทพนะครับในยุคนั้น นะครับเพราะฉะนั้นสุมาอี้เนี่ยมากกกุยเนี่ย ทุกคนคาดว่า จะต้องว่าเป็นกุนซือใหญ่นะครับมาซอยงานโจโฉ นะครับ ในการวางแผนการปกครองบ้านเมืองหรือแม้กระทั่งการวางแผนการทหารแต่บ่แม่นครับ โจโฉมอบหน้าที่ให้สุมาอี้ไปเป็นอาจารย์สอนโจฉองครับ ซึ่งโจผีเนี่ย ก็บ่แม่นว่าสิเป็นคนที่บ่ฮู้เรื่องฮู้เล่านะครับก็อ่านเกมออกครับบัดนี้ โจผีก็ฮู้ครับว่าสุมาอี้เนี่ยสิว่าเป็นอาจารย์ของโจฉอง และโจผีเนี่ยก็สืบทราบมาแล้วครับว่าสุมาอี้เนี่ยคือ เป็นเอาง่ายๆว่าคนที่มีวิชาความรู้ความสามารถเป็นปราชญ์ของยุคนั้นนะครับเทียบเท่ากับขงเบ้งเลยทีเดียว นะครับ ก็ต้องมาคิดแล้วครับว่าถ้าเป็นจังซี่แล้วโจผีอ่านเกมแล้ว บ่แม่นกูละที่สิได้ขึ้นแทนพออาจสิเป็นโจฉองก็ได้ นะครับ เพราะนั้นเสียนน้ำที่สีขวางทางโจผี บ่แม่นโจซิดก็โจเจียงแต่กลับเป็นน้องเล็กครับที่มีอายุแค่10 ขวบก็คือโจฉอง นะครับ แห่งใดสุมาอี้ไม่เป็นอาจารย์นี่แห่งเฮ็ดให้โจผีชัดเจนในดวงใจครับ ว่าต้องกำจัดถิ่ม เหตุกันนั่นแหละครับเหตุการณ์ที่ตามมานะครับโจผีใช้วิธีการ ให้คนเอางูพิษไปปล่อยนะครับไปปล่อยให้กัดโจฉองตาย นะครับ โจฉองตายนะครับ แต่ว่าข่าวที่ออกมาโจผีเนี่ยที่เป็นคนเฮ็ดเนี่ยให้ทุกคนปล่อยข่าวว่า ตามสามก๊ก 2010นะครับแล้วก็สิบอกว่ามีหนูพิษเข้าไปที่จวนของโจฉองแล้วกัดโจฉองตาย ในขณะที่โจฉองตายกระทำที่ว่าเจ้าของเนี่ยถือ หนูพิษตัวนั้นกัดนำ นะครับ ซึ่งโจโฉเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยโจโฉ นาสีฮู้แล้วครับนาสีฮู้มีตังยิดตังยิดแล้วล่ะว่าผู้ใดที่เป็นคนฆ่าโจฉอง นะครับ แต่ว่าก็ยังหมายความว่าก็อาจสิยังบ่มั่นใจนะครับก็เลยมาคุยปรึกษากับซุนฮกกับพวกกุนซื่อนะครับว่า สิพยายามหาให้ได้ว่า ศูนย์หลายครับโจโฉนี่ศูนย์หลายนะครับเพราะว่า ผู้ใดมาฆ่าลูก มันจะเป็นงูพิษมันจะเป็นหนูพิษได้จังไดโจโฉบ่เสือมันต้องมีคนฆ่ามันต้องมีคนวางแผนฆ่า นะครับ ซึ่งถ้าไปถามทุกคนทุกคนก็สิวิเคราะห์ไปต่างๆนานาว่าเป็นคนนั่นคนนี้นะครับเนาะ แต่ว่าสุมาอีบอกว่าไงครับ สุมาอีบอกว่าบ่มีไผฆ่าโจฉองหรอกครับ ความฉลาดของโจฉองนั่นแหละที่ฆ่าเขาเองที่ฆ่าเขาเอง
ที่ฆ่าเขาเอง
สุมาอีบอกว่าจังซี่ครับ เพราะหลังจากเหตุการณ์นี้ก็มีเหตุการณ์ที่จะเกิดต่อไปคือการหาโตคนร้ายครับอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะพี่น้อง โจโฉกับปรึกษากับซุนฮกว่าเฮ็ดจังใดดีสิฮู้ว่าผู้ใดเป็นคนร้าย ซึ่งจริงๆแล้วโจโฉนี่ก็มีคำตอบในใจอยู่แล้วแหละครับพอถามกุนซื่อที่คู่ใจต่างๆเนี่ย ทุกคนก็เห็นเป็นเสียงเดียวกันครับว่าไม่ได้บอกว่าเป็นโจผีนะครับแต่ทุกคนบอกว่าก็ลองดูคนที่มีผลประโยชน์สิ ใครที่จะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้มากที่สุด มันก็แน่นอนแหละครับมันก็อ่านเกมขาดที่เราว่าเป็นโจผี แต่มันยังโมแมนครับโจผียังไม่ใช่ ผู้ต้องหาครับโจผีเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยบาทนี้แหละครับเขาสิมาจัดการครับจากผู้ต้องสงสัยเสียให้กลายเป็นผู้ต้องหาได้จังใดครับบัดนี้ ซุนฮกก็เลยออกอุบายกับโจโฉครับว่าให้ลูกชายทั้ง3คนครับ ที่ยังมีชีวิตอยู่กับโจผีโจซิดกับโจเจียงนี่ มาเฝ้าโลงศพของน้องโจฉอง นะครับ เป็นเวลา3วัน3คืนห้ามหลับห้ามนอนแล้วค่อยเบิ่งพฤติกรรมเอาครับว่าใครจะเป็นฆาตกร ไปเบิ่งพฤติกรรมนะครับว่าถามคนพี่น้องที่นั่งเฝ้าเป็นจังใดนะครับ และภาพที่เห็นก็คือในช่วงแรกอะทั้ง3คนก็นั่งเฝ้านะครับและสิมีคนที่โศกเศร้าที่สุดก็คือโจผีครับทั้งเศร้าทั้งเฝ้ากันออกไปครับประมาณนั้น แต่พอมาขึ้นที่2ที่3เนี่ย แห่งเห็นความแตกต่างชัดเจนครับ สิ่งที่โจโฉเห็นก็คือโจซิดกับโจเจียงเนี่ยรับครับพี่น้องนอนรับครับบางเทื่อก็รับแน่ซับประงกรับแน่ สิมีคนเดียวเท่านั้นครับ ที่ยังนั่งเฝ้าอยู่นะครับบ่ยอมรับบ่ยอมนอนนั่งเฝ้าอยู่จังสันล่ะบางเทื่อก็ให้แน่ นะครับ คือโจผีครับ โจโฉครับซุนฮกเลยพยักหน้าใส่กันครับแม่นแล้วครับพี่น้อง โจผีนี่แหละที่เป็นฆาตกร เพราะว่าอย่างครับเหตุผลก็คือ คนที่บ่ได้เฮ็ดความผิดครับให้มันไปนั่งเฝ้าโลงศพ3 มื้อ 3 คืนนี่มันก็เมื่อยครับพี่น้องมันก็เมื่อยมันก็อยากนอนก็ง่วงนอนคนที่บ่มีความผิดในใจเนี่ยนะครับมันก็บ่มีหยังที่สิมาติดขัดในใจง่วงมันก็นอนครับมันฝืนสังขารเจ้าของบ่ได้ง่วงอีหลีมันก็ต้องหลับครับ แต่กับคนที่เฮ็ดความผิดครับทุกอย่างมันชัดเจนนะครับทุกอย่างมันรู้อยู่แก่ใจนะครับมันนอนบ่หลับหรอกครับพี่น้อง โอ้แห่งแสดงความขึงขังว่าเสียใจ มันแห่งซี่ให้เห็นชัดเจนว่าเจ้าของนั่นแหละครับ เป็นฆาตกร อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่เห็นให้โจโฉ ฮู้นะครับว่าผู้ใดเป็นคน ฆ่าโจฉอง นะครับ โอ้จากที่คุยกันมายาวเหยียดเนาะครับพี่น้องเนาะสรุปก็สิมีอยู่2เรื่องหลักๆเนาะครับเนาะก็คือเรื่องความฉลาดเรื่องการจัดการความฉลาดของเจ้าของความเก่งของเจ้าของ ก็คือเฮาควรสิฮู้จักใส่ความฉลาดหรือใส่ความเก่งของเฮาให้ถูกสถานการณ์นะครับในสถานการณ์ที่ควรใส่ สถานการณ์ที่บ่ควรใส่บางเทื่อเฮาก็บ่จำเป็นที่ต้องแสดงตนออกมานะครับเพราะว่าในแวดล้อมข้างของเฮานี่เฮาบ่ฮู้ว่าผู้ใดเป็นคนที่มักเฮาแน่ผู้ใดเป็นคนที่อิจฉาเฮาผู้ใดที่กำลังแข่งกับเฮาอยู่เฮาบ่ฮู้ครับพี่น้องบางเทื่อเฮาเบิ่งนี่เฮาบ่ฮู้นะครับอันนี้เรื่องนึงอีกเรื่องนึงคือการจับฆาตกรครับ การจับคนที่เฮ็ดผิดเนี่ยก็คือคนที่เฮ็ดผิดเนี่ย สิมีพฤติกรรมที่แปลกไปครับ ที่แปลกไปอย่างชัดเจนสิผิดธรรมชาติก็คือจังโจผีนะครับสามารถบ่นอนบ่หลับบ่นอนได้3คืน นะครับในขณะที่คนธรรมดาเฮ็ดบ่ได้หรือคนที่บ่มีความผิดอย่างโจซิดกับโจเจียง มันก็ต้องรับ ตามความเมื่อยของสังขารเจ้าของนะครับ ครับ เว้ากันมายาวเหยียดมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ ติดตามรับฟังคนดินแดงนะครับเนาะรับฟังรับชมคนดินแดง ก็เดี๋ยวมื้อหน้าถ้ามีเรื่องที่น่าสนใจเรื่องใดเป็นตะม่วนนะครับก็สิมาเล่าสู่พี่น้องฟังอีก ครับเดี๋ยวมื้อนี้คนดินแดงก็สิปิดคลิปไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ